ตอนนี้มันน่ะก็ต่อเสร็จแล้วนะครับ มันก็น่ายักษ์มากเลยครับ
น่ายักษ์มากเลย
นะ
ขยับได้นะครับ
อือหือ
อย่างนี้
อุ้ย หัวทอง
สวัสดีครับ วันนี้อาโบก็หายไปเลยนะครับ
เอาวันนี้อาโปไม่ได้มารีวิวด้วยเหรอเนี่ย เอ๊ะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวให้พี่ไอรีวิวคนเดียวก็ได้
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว
เป็นตัวต่อครับ
โอ้ เป็นตัวต่อจาก
จากยี่ห้อ
เดโนบล็อก
ดี ดีโน่บล็อก
เดโน
ใช้ดีโน่บล็อก
เป็นตัวต่อดีโน
มีทั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
บล็อกนะครับ เป็นตัวต่ออะไรครับพี่ไอ
ตัวต่อวรรณคดีไทยครับ
วรรณคดีไทยเป็นยังไง
ใช่ มันเหมือนกับเลโก้ครับ
มันก็จะเป็น
วรรณคดีไทยคืออะไร
เลโก้
คือ
เตรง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 ใช่ไหมเรียนยัง
แล้วมัน แล้วมันก็คล้ายเลโก้มาก
เรียนยัง
เอ่
เลยนะครับ
ออย่าง
สุนทรภู่อ่ารามเกียรติ์ใช่ไหม
คล้ายเลโก้
อือฮึ
อ่ะอันนี้ก็จะเป็น
เล่นกันเด้อ
ยัง อันนี้เป็นวรรณคดีไทยนะเอ่อ Amazing Thailand มีตัวอะไรบ้างพี่ไอเล่าให้ฟังหน่อย
ดีใจมากเลยอะครับดีใจ
อือฮึ ก็จะมียักษ์ทศกัณฐ์
อ่า
แล้วก็มียักษ์เออ มันจะมี
สุริยาภพ
หนุมาน
หนุมานเป็นตัวอะไร
หนุมานเป็นลิง
ลิงร้องยังไงอะโป
เจี๊ยบเจี๊ยบ
อุ้ยเหมือนอ่ะต่อไป
ตัวนี้นางสีดา
นางสีดาอ่านางสีดา
จะมีชื่อเขียนอยู่ด้านหลังค่ะ
ด้านหลัง
ด้านหน้าก็มี
ด้านหน้าก็มีถึงด้านหน้าด้านหลัง แล้วเดี๋ยวเราจะต่อตัวไหนกันก่อนให้อาโปเลือกดีกว่าไหมพี่ไอ
ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้
โอ้เขาอยากต่อหนุมานงั้นเอาหนุมานก่อนโอเคนะพี่ไอ
อันนี้มาเลยโอแกะ
โอเคครับ
อ่ะเอากล่องที่เหลือ
เองเป็น
เสด็จลงก่อน อ่าเอาลงเลย
มาเดี๋ยวพี่ช่วยเองโก
อ่ะ
แป๊บนึงเดี๋ยวแกะเอง หนึ่งปีผ่านไป แค่หนึ่งปีผ่านไปจะไม่
อ่ะ ให้พี่ไอช่วยดีกว่าไหม
เออก็ได้
ตั้งแต่แรกก็จบแล้วลูกเอ้ย สามปีผ่านไป
โอ้แน่น
อ่า
มาแล้ว
มาแล้ว
ก็จะมีถุงนะครับ ถุงตัวต่อ
ถึงแยก
สองถุง นี่นี่
ไหนช้าๆขอดูหน่อย อ๋อเป็นแบบนี้
แล้วก็คู่มือครับคู่มือ
มีคู่มือมาอีกแล้วเอาจับกล่องตั้งก่อน
นี่ครับจะเป็นคู่มือ
อ่า เป็นคู่มือในการต่อ
ตอนนี้โบก็แกะซองพลาสติกเองเป็นแล้วนะครับ
ก่อนหน้านี้แกะไม่เป็นเลยใช่ไหม
ใช่ มาแกะ
เขาก็มีตัวต่อให้น่าจะประมาณกี่ชิ้นอ่ะ
แกะได้เป็นแล้วครับ
อ๋อเขาบอกเอาไว้ว่าเห็นไหมหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้
แกะให้หน่อยพี่ไอ
น่ารักมากๆเล เห็นไหม ไทย character นะ น่ารักมากๆ อันนี้ก็จะมีทั้งหมดประมาณ เขาเขียนว่า หนึ่งหนึ่งห้า piece ชิ้นนะลูก หนึ่งร้อยสิบห้า ชิ้น
อือฮึ
โอ้โอ้โอ้ดีมากเลยด้านหลังเนี่ยหนุมานที่กำลังจะต่อกันเนี่ยค่ะ เขามีข้อ ข้อมูลบอกด้วยนะ เขาบอกว่าหนุมานหรือลิงเผือก
แกะให้หน่อย
อ่า ทำไมถึงเป็นลิงเผือก
เพราะเป็นสีขาว
อุ้ยเก่งนี่นา <laughs> ลิงเผือก เพราะมีกายสีขาวมีขนเป็นเพชรนะ เป็นทหารเอกของพระราม มีอิทธิฤทธิ์เก่งกาจมากมาย สำคัญคืออะไรรู้ไหมอโป หนุมานที่เรากำลังจะต่อเนี้ย เขาเวลาเขาหาวอ่ะ เขาหาวออกมาเป็น ทายซิเขาหาวออกมาเป็นอะไร เวลาอโปหาวอโปลองหาวสิ หาวออกมาเป็นลม หนุมานหาวออกมาเป็นอะไรรู้ไหม
เป็น
เคย
เอ่อ
ยม
เคยเรียนยัง เคยเรียนยัง
เดี๋ยวขอคิดก่อนครับ
ยม
เอามาเป็นอะไรก็ไม่รู้
ยม
หาวออกเป็นดาวกับเป็นเดือน
ยม
โอ้ย หาวออกมาเป็นดาวเป็นเดือน แล้วแปลงกายหายตัวได้ด้วยอยู่ยงคงกระพันนะ แล้วก็เก่งมากเวลาเขาไปรบกับใครเนี่ย
ยายแกะให้ปูด้วยเดี๋ยวต่อเอง
ไม่ไม่มีใครฟัง เวลาเขาไปรบกับใคร
ฟังอยู่ครับ
อ๋อเหรอคะ เวลาเขาไปรบกับใครเขาก็จะชนะนะ หนุมานเป็น ทหารเอกที่เก่งมาก โอ้โห เป็นแบบว่าเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเต็มไปหมดเลยอะเด็กๆอันนี้ต้องใช้ความสามารถในการต่อมากเลย
ใช่ครับ
แม่ถึงว่า
ใช่
มันจะต่อตึก
เขาเขียนที่กล่องไว้ว่า
ต่อตึก
สำหรับเด็กอายุหกขวบบวก
หกขวบขึ้นไป
ใช่
แต่อโปก็เด็กกว่าหกขวบครับแต่ก็เล่นได้
เล่นได้เพราะมีพี่คอยช่วย
ใช่โอ้ย โอ้
โอ้ยเพียบเพียบ
เยอะมากครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านข้อมูล คู่มือ
เออ
<laughs> อ่านข้อมูล นี่ครับ ตั้งแต่แรกเราก็จะต้องต่อใช้ชิ้นนี้ครับกับชิ้นนี้
อันนี้เป็นฐานหรือเปล่าลูกใช่ไหม
ใช่
อ่าอ่าโอเค
แล้วก็จะต่อเข้าไปแบบนี้
อืม
นี่ แล้วก็เราก็จะใช้ชิ้น ชิ้น
ชิ้น
นี้ครับมันก็จะเป็นเรียบๆครับเราต่อเข้าไปชิ้นต่อไปก็จะต่อไม่ได้แล้วเพราะมันเป็นเรียบ
สรุปก็คือเขาก็จะมีคู่มือมาให้ ถูกต้องไหมครับ
ๆใช่
เสร็จแล้ว
ไม่ใช่แต่เพียง
เสร็จแล้วพี่ไอ
อยากช่วยนะ อยากช่วย อ่ะอ่ะต่อไป ต่อไปเรื่อยๆกัน เก่งมากเลย
ต่อชิ้นสีขาว
เวลาเล่นตัวต่ออย่างเงี้ยสนุกไหมลูก
สนุกครับ
มันมันมีความรู้สึกยังไงมั่งเบื่อไหมหรือว่ามันรู้สึกแบบเฮ้ยตื่นเต้นจังเลย
อืม มันก็ไม่ได้ตื่นเต้นนะครับแต่มันก็สนุกอยู่นะครับ
อ่าแต่มันอะไร เขาเรียกว่าอะไรเพลินเพลินใช่ไหมอ่าแบบที่ตอนนี้อโปก็เพลินอยู่เนี่ยน้ำลายจะไหลหยดออกปากแมะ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 
ใช่ใช่
<laughs> ตอนนี้พี่ไอเรียนอยู่ปอะไรนะปสาม
ป สามครับ
อ่าดูไปต่อไปก็ได้อยู่ป
ส่วนโอเรียนที่อนุ
ปสามกำลังจะปสี่แล้วครับ
บาลหนึ่งเอ
อ๋อเหรอครับอื
ส่วนอโปไปที่ห้องหนึ่งครับ
ม อ๋อห้องหนึ่งเหรอคะห้องหนึ่งอยู่ชั้นอะไรคะโป
อ๋อคือชั้นที่สูงสุดๆ
เหรอครับสูงสุดๆเลยใช่ไหม
ใช่
เวลาที่เพื่อนๆไปโรงเรียนเนี่ยก็ต้องใส่หน้ากากด้วยไหมคะจะบอกอะไรเพื่อนๆว่าต้องระวังอะไรบ้าง
ต้องใส่ครับ ต้อง
สิ่งที่ต้องระวังเวลาไปโรงเรียนมีอะไรบ้างอะโป
โควิด
โควิดเราจะป้องกันโควิดได้ด้วยวิธีไหนบ้าง
ใส่หน้ากาก
แล้วทำอะไรอีก
แล้วก็ใส่หน้ากาก
ใส่หน้ากากแล้วเวลามีคนเดินมาใกล้ๆเราล่ะเราจะทำยังไง
ใส่หน้ากาก
แล้วเรา <laughs> แล้วสมมุติเราไม่ได้ใส่หน้ากากหน้ากากเราหลุดอุ้ยหน้ากากหลุดแล้วก็มีคนเดินมาใกล้ๆเราเราจะทำไง
ก็วิ่ง
ป้องกันยังไง วิ่งวิ่งแล้วทำไง
ปิดปาก
ปิดปากแล้ววิ่งไปด้วยใช่ไหมท่าไหนทำให้ดูหน่อยสิ
อย่างนี้
โอ้โอเคเลยแต่แต่น้ำจมูกไม่ได้ปิดนะเมื่อกี้ต้องวิ่งใหม่วันนี้จะต่อกันเสร็จไหมเนี่ย
ตอบผิดอีกแล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวถูกไหมเนี่ยยาก
ว่าจะคุยไปเรื่อยๆนะเพราะว่ามันน่าจะนานอยู่เหมือนกัน
เริ่มยากเลยครับตรงนี้งง
อืม ไม่งงหรอกดูคู่มือเขาให้ถูกต้องตั้งแต่ต้นก็จบแต่พี่ไออย่างอย่างพี่ไอเนี่ยตอนเนี้ยไอเขาเรียนอยู่ออนไลน์ยังไม่ได้ไป onsite เลยนะเพราะว่ากลัวแม่กลัวไอไปติดโควิดอะเพื่อนๆก็เลยไม่ได้ให้เขาไปเรียนที่โรงเรียนแต่ว่าเทอมหน้าก็จะต้องไปโรงเรียนแล้วใช่ไหมไอ
เออใช
อืมอืมทีนี้ก็ต้องป้องกันให้ดีใช่ไหมลูก
่
เสร็จแล้
หน้ากงหน้ากากก็ต้องไม่ถอดอืมเก่งจังเลย
ว นี่คือหัวของมัน
โอ้โหอันนี้เป็นการต่อตามจินตนาการคือระหว่างนี้ที่ไอเขาต่อเนี่ยค่ะเพื่อนๆเราก็จะให้อาโปเขาต่อตามไปด้วยแล้วเดี๋ยวพี่ไอค่อยมาตามแกะทีหลัง
อืม ตอบผิดดึงยากเลยครับ
ดึงยากใช่ไหม
ใช่ต้องแยกสองชิ้นนี้ออกมามีหนึ่งนิ้ว
อันนี้ไอก็กำลังต่อฐานใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
เป็นขาของ
เออ
หนุมานอืมตอนนี้กำลังทำขาของหนุมานอยู่
มาตรงตานะ
ส่วน ตอนนี้ยังถึงตรงนี้อยู่เลยครับ ตอนนี้เรายังอยู่ในช่วงขากับช่วงเอวของหนุมานอยู่ อ่า เดี๋ยวดู เดี๋ยวพอพี่ไอต่อเสร็จแล้วเนี่ย โอเค เราก็จะให้อาโปมาเติมตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ก็คือตาแล้วก็จมูกของหนุมานนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าหนุมานตัวนี้จะน่ารักขนาดไหน
สวยจัง
ใช่ไหมครับไอ
ใช่ครับ
คือว่าตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ
ใกล้เสร็จแล้วใช่ไหม ถึงไหนแล้วเนี่ย โอ้โหย เป็นตัวเป็นรูปเป็นร่างแล้วว่าตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้นน่ะ
มีหางเลยครับ
อุ๊ย น่ารักคิ้วคิ้วอ่ะ น่ารักไหม
น่ารักได้ค่ะเออ
ตัวนี้เป็นของอโปนะ อันนี้หนุมาน แต่ว่าจริงๆเดี๋ยวเราจะมีพวกทศกัณฐ์อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนั้นน่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวคลิปหน้าเลยครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาไว้เรามีเวลาเราจะมาต่อให้ครบให้ดูแล้วกันเนาะพี่ไอเนาะ
มีปากด้วยอ่ะ
แต่อันนี้เดี๋ยวเราทำหนุมานให้
ได้
น่ารักเนาะ
ดูก่อน ฮะ เออเออน่ารักเนาะ
มันเหมือนจะมีชิ้นหนึ่งร่วงไปนะครับ
อ้าว ชิ้นหนึ่งร่วงไป ไม่มีนะ
ไม่
หาอยู่ในเจ้า
มีจ้า
ไม่มี
นี่ครับมันอยู่ในถุง
โปรใกล้เสร็จแล้วครับดูต่อจมูกกับตาเองครับ
ครับผม
จะเป็นตาตรงนี้
ตาคือตรงไหน
ตรงนี้
ตรงนี้ ต่อที่ตาเราเลยนะหรอ
แล้วจมูกก็คือตรงนี้เลย
ตรงนี้ต่อ เอามาต่อที่ตากับจมูกเราเลยอะหรอ หรือว่าที่ตัวหนุมาน
นี่ตัวอนุมาน
หนุมาน
ก็ยก็ยก็ย
อ่ะอโป
อุ๊ย นี่คือหน้าตาของ อ่า อันนี้คือยังไม่มีลูกตา ยังไม่มีจมูก อ่า เดี๋ยวอโปเขาจะมีเป็นคนทำหน้าที่ในการใส่ลูกตาแล้วก็จมูกลงไป อ่ะ
หืมต่อเข้าไปแล้ว ตาข้างที่หนึ่ง ตาข้างที่สอง ชิ้นสุดท้ายครับ
โอ้ยน่ารักคิ้วคิ้วน่ารักโอ้จมูก
เสร็จแล้วครับ นี่
อุ้ย
น่ารักจุงเบย
อุ้ยเห็นไหมหางก็น่ารักนะ
อ่าฮะ
นี่แล้วก็มีอะไร
ตัวมาก
มีแบบว่ามีแบบเหมือนเป็นแบบผ้านุ่งผ้านุ่งไทยๆอ่ะ
อืม
อุ้ยน่ารักน่ารัก
ตัวครับ
หนุมานกับหนุมานเหมือนกันไหมอุ้ยน่ารักไหนใครชอบยกมือขึ้นอาโปชอบมากไหม
ชอบ
พี่เก่งไหม
ชอบมากเลยค่ะ
พี่ทำให้อาโปใช่ไหม
น่าอยากตา
น่ารัก
น่าอยากแต่ว่าถ้าต่อตามันจะดีตลกมาก
ทำไมอะคะ
เพราะว่าไม่มีตา
ไม่มีตาเหรอ
ใช่ถ้ามีถ้าไม่มีตาจะเป็นเซนเดอร์แมนเดอร์
โอ้ยไปนู่นละอ่ะอันนี้อาโปก็ต้องขอบคุณพี่ไอด้วยที่พี่ไอต่อให้อาโป
ขอบคุณค่ะ
เราต้องทำอะไรทำยังไง ถ้ารักพี่ไอก็ต้องทำยังไงนะ เพื่อตอบแทนที่พี่ไอทำให้ <laughs> โอเค โอเค
เดี๋ยวมาครับแป๊บเดียว
สรุปวันนี้เนี่ย
นั่นนั่น
อ่ะ
วันนี้ก็ต่อไปเป็นหนุมานนะครับ
อ่ะ
แล้วก็จะมีอีกสามตัวที่เรายังไม่ได้ต่อเดี๋ยวเรามาต่อกันคลิปหน้าครับ
อ๋อ
ตก
แต่คลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีเวลาแต่ว่าคลิปหน้าเราบอกว่าเราจะทำอะไรครับ
นั่น นั่น
จะรีวิวเรื่องเกมเรื่องนู้นเรื่องนี้ใช่ไหมมันก็จะมีหลากหลายเดี๋ยวเอาไว้ว่างๆเราจะมาทำให้ครบให้ดูกันให้ครบ
เอิม ใช่ใช่
นั่นนั่นนั่น
เลยโอเค
ใช่
เต้นเต้นเต้นปุ๊บ
อ๋อ
เดะ
<laughs> ก็น่ารักมากๆเลยนะแม่ก็ชอบมากด้วยอ่
หน้าทิม
สำหรับห
า
เต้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 
นุมานนี้ก็เจ๋งมากเลยครับแต่วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วอย่าลืมกดติดตามช่อง อัยย์อาโปสตอรี่ กดไลค์กดกระดิ่งติ๊งติ๊งสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ลิงร้องยังไง
เจี๊ยบเจี๊ยบ
เหมือนมาก